มาแล้ว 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 มาแล้ว
มึง เดี๋ยว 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 กูเฮ็ดให้
จ่าน้อยว่าอู้เลย จ่าน้อยว่า
จก จกง่ายๆ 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 บ่ จกง่ายๆ ให้มันออกได้
มา
บ่ เดี๋ยว
ดึงขึ้นรถ มา มา ดึง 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 ดึงโลด เชื่อข่อยเนี่ย
นี่หักไหมนี่
บ่ใหญ่ดอก แต่จ่าน้อยฮ้องอู้
มา
จับสองคนน่ะ บ่ใหญ่ดอก จับสองคน
บักนั่นกับผีบ้ากับงูเด้อนั่น
โอ้ ถึงหัว
โอ้ บ่ใหญ่ดอกครับ
ไป ไป ไปก่อน ไปก่อน
พัน พัน พันมือข่อย
ไป ไป ไป
ตีมือนะ โอ้ บ่ใหญ่ดอกครับ
บ่ กูเยียวเย็นตัวนั้นแหม
ทอหำจ่าน้อย
ไปบ่ใกล้ดอก มันอยู่นั่นแหละ
เด็กตีอีก
มันตายแล้ว
ตายห่ายังดิ้นแล้วเดี๋ยว โอ้ เลือดไหม อย่าเพิ่ง ถึกหัว ถึกโตน
เลือดออกหลาย
อย่ามาอยู่ หมดไลน์เลยวะ
โอ้ เอี้ยนแท้ๆ ตัวนี้
บ่เอาตัวนั้นก็มี
โอ้ ใหญ่กว่าเขาอีกเว้ย
เดี๋ยวเนี้ยมี
ไข่ขาด กี่ลายแล้วเนี่ย
เอี้ยนตัวนี้